คุณหมอปุ๊กปี่ครับ
คะ
ชื่อคุณหมอนี่น่ารักนะครับแต่ชื่อคุณหมอนี่มันมีความหมายว่าอะไรครับ
ชื่อหมอไม่มีความหมายค่ะ
ถึงแม้ว่าชื่อคุณหมอจะไม่มีความหมายแต่คุณหมอก็มีความหมายสำหรับผมนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่จิ้มแล้วชื่อพี่จิ้มความหมายว่าอะไรคะ
ชื่อผมมันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอกครับ
ถึงชื่อพี่จิ้มจะไม่มีความหมายแต่พี่จิ้มก็มีความหมายกับ
บ้าคุณหมอ พูดดังๆชัดๆเลยครับชื่อผมมีความหมายกับ
ภรรยาของพี่จิ้มค่ะ
ครับ เพราะผมเป็น Family Man นะครับ
งั้นเดี๋ยวหมอขอไปตรวจคนไข้ก่อนนะคะ
ดีเลยครับกำลังจะถามเลยว่าคุณหมอไม่มีคนไข้ดูแลเหรอครับถึงมานั่งอยู่นี่เชิญครับ
หืมพูดอย่างนี้เลยเหรอคะพี่จิ้ม
Family Man เขาอย่างนี้ทุกคนแหละครับ
พี่จอยอันนี้นะคะโอ้โหมันเยี่ยมมากมันเด็ดเลิศสุดๆค่ะอันนี้อันสุดท้ายแล้ว
ยังไม่จบ
นี่สุดท้ายแล้วจริงๆ
อันนี้นี่สองสาว Family Man อยากจะทราบว่าคุยเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย
เป็นเรื่องเหมือนเทคนิคความสวยความงามอะค่ะก็เล่าสู่กันฟังรู้มาดีๆก็อยากให้พี่สวย
แต่มันเยอะมากเลยนะเอ๊ะถามจริงเหอะเคยใช้มั้ยไหมที่บอกมา100
ค่ะ
กว่าวิธีเนี่ย
ไม่เคยค่ะก็นี่ไงมาเล่าให้พี่จอยฟังเผื่อพี่จอยจะได้ไปทดลองใช้ไง
เฮ้ยแต่มันจะมีประโยชน์เหรอมาใช้กับกิ่งมะขามแห้งเนี่ย
ทดลองใช้ เกี่ยวกับ
มาแล้วครับน้องเอครับโอ้โห
นี่ ค่ะพี่บี
รอนานไหมครับผม
อุ้ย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 อะไร
อะไรครับ
นี่
ครับพี่
Family Man อยากจะถามว่าคางไปโดนอะไรมาครับ
ทำไมฮะ
ฮะ
ไม่มีอะไรครับมันเป็นแฟชั่นครับพี่
ไม่ใช่แล้วแหละพี่บี
โอ้ย
แฟชั่นครับ
แต่มันมีอะไรดูน่ารักดีออกบีพี่ชอบน่ารักดี
เอาละครับโอ้โห
ไม่ใช่นะคะ
นี่ก็ชอบไปเรื่อย
อ๋อนึกออกเลยนึกออกแล้ว
อะไรครับ
วันก่อนพี่บีเพิ่งโทรศัพท์มาถามว่า
ครับ
พี่เป็นสิวแล้วก็นัดกับสาวๆไว้น้องอะไรนะคะน้องผลไม้น้องอะไรกับน้องเชอรี่อะไรใช่ไหมคะ
ว่าอะไร
เชอรี่นั่นนั่นจบกันไปแล้วครับผม
อ๋อไม่ใช่มะเหมี่ยวอย่างนี้ใช่ไหมคะ
มัน
มะเหมี่ยวน้องมะเหมี่ยว
มะเหมียวเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
แหมน้องบี
ครับพี่
ชอบน้องผลไม้ก็ไปบอกนะพี่จะได้เปลี่ยนชื่อเป็นผลไม้มั่ง
ทำไมฮะ
โอ้ไงพี่ตั้งให้แล้วกัน
เปลี่ยนเป็นอะไรพี่
มาแหวง
โอ้โหน่ากินเลย
แหวง
ตะขบ
โอ้โห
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 แต่ละชื่อทำไมแปะทำไมไอเนี้ยคะ
เขามาปรึกษาเรื่องอะไรล่ะ
มีอะไร
จะ
อ๋อ โทรมาปรึกษาว่าเป็นสิว
อะไร
อ้าว
เป็นสิวใช่ไหมคะ
โอ้
อ๋อ
เป็นสิวที่คางโอ้โห
อย่าไปบอกให้เขาสิอายเขา
เป็นสิวเหรอ
ครับผมเป็นสิวครับ
อ๋อเป็นสิวแล้วไปแปะไว้ทำไมอะคะพี่หวี
ใช่ ก็มันเป็นสิวมันอักเสบแล้วไปบีบมันบีบโอ้โหเม็ดใหญ่ขึ้นแล้วเอามาแปะไว้
นี่ เอ๊จะบอกให้ว่าสิวที่คางมารักษาง่ายมากแล้วมันหายได้ค่ะแต่พี่บีเอาพลาสเตอร์ไปแปะแบบนี้มันอาจจะยิ่งอักเสบยิ่งเลื้อรังลุกลามเข้าไปใหญ่ได้นะคะ
จริงเหรอ จริงเหรอมันรักษาได้ด้วยเหรอฮะ
ใช่ไปปรึกษาคุณหมอปรึกษาคุณหมอดีกว่าและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอปุ๊กปี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณ
ใช่
สวัสดีค่ะ
หมอ พี่บีอะค่ะเขามีปัญหาเพราะว่าเขาเป็นสิวอะค่ะแล้วไปกดสิวแล้วอายก็เลยเอาพลาสเตอร์ไปแปะ
ครับผม บางบางบางครับ อ๋อถามว่าเบาก็ได้นะครับ
มันผิดไหมคะอย่างนี้สิวที่คางมันเกิดจากอะไรอะ
เกิดเหมือนสิวบริเวณอื่นๆบนใบหน้าเกิดจากการอุดตันนะคะของรูขุมขนแต่จะมีความเฉพาะนิดนึงสำหรับสิวที่คางคือ
ครับ อ๋อ ครับ
1 อาจจะสัมพันธ์กับฮอร์โมน
ค่ะ
เช่นในผู้หญิงใกล้มีรอบเดือนก็จะมีสิวที่คางได้
อ๋อ
ค่ะ
หรือในผู้ชายจะสัมพันธ์กับขนคุดเกิดจากพวกการโกนหนวดนะคะ
ครับ คุณหมอครับแล้ววิธีการรักษาที่ถูกต้องครับควรจะต้องทำไงครับ
คือการทาตัวยานะคะเพื่อให้มีการยุบตัวของสิวที่มันมีการอักเสบขึ้นแล้ว
ครับผม
จากนั้นอีกวิธีหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดสิวซ้ำอย่างของในกรณีของคุณบีอาจจะ
อ๋อ ครับ
ขน
ใช้การเปลี่ยนใบมีดโกนให้บ่อยขึ้น
อ๋อค่ะ
หรือใช้มีดโกนหนวดไฟฟ้าเพื่อพวกนี้จะป้องกันการเกิดขนคุดได้
ครับ จะเปลี่ยนเป็น5ใบมีดแล้วครับผม
ถ้าเกิดไอ้ขนคุดนั้นมันก็ยังแทงอยู่ทำให้เกิดสิวบริเวณนั้นอยู่ตลอดทำไงได้บ้างครับ
เออ ครับผม
ค่ะ สุดท้ายก็คือกำจัดหนวดไปเลยด้วยการใช้เลเซอร์นะคะ
อ๋อเลเซอร์เลยใช่ไหมฮะ
โอ้วิธีสุดท้าย
ค่ะเป็นเลเซอร์
คือกำจัดแล้วมันจะขึ้นไหมครับ
ขนจะขึ้นเป็นระเบียบมากขึ้นและจะอ่อนลงค่ะ
โหทราบวิธีการรักษานะครับหลายอย่างมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไปทำ
นะ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณหมอมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะ
สนับสนุนโดย ทุกความสวยเป็นไปได้